รถพี่ออกที่หลัง สวัสดีทำไมไม่นั่ง ไม่เป็นไร อ้าวทำไมคราวนี้นั่งอย่างนี้แล้ว
นะคะกิจกรรมพวกนี้นะเป็นกิจกรรมพัฒนาสมองนะคะให้ฝึกจำแต่สำหรับพวกเราปกติอาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องด้วยเพลงเบาๆก่อน ขอบคุณครับ อ่านะคะตอนนี้เพลงที่สองจบไปเดี๋ยวเราลองโซนอีกโซนหนึ่งเราจะฝึกใจต่อ
ทำสวนกินเอง เอาไหมแม่ประจำเหลือค่ะ
แล้วลิ้นให้ตาได้ไงวะ
แม่มือแม่ไม่เลอะอะแม่เอาเกงลงให้หน่อย
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่น้ำจะท่วมไหมเนี่ย
ครับ
มะละกอตายแล้วล่ะ
ผู้ใหญ่รถต้นนี้ด้วย
มองนะผู้ใหญ่หนึ่งสอง
ผู้ใหญ่น้ำแห้ง
โอ้ถ้าถ้าผู้ใหญ่ยกต้นเนี้ยจะ work เลยอะ
ต้นนี้
จีนนะฮะเฉพาะขนมจีน ช้อนได้ถือได้เลยนะช้อนถือรอได้เลยนะครับ ช้อนได้ถือรอเลย เอามือขัดหลังครับเอามือขัดหลังครับเอามือขัดหลังไว้ก่อนนะครับผม ขนมจีนเสิร์ฟในก่อนเลยครับขนมจีนเสิร์ฟในก่อนเลยเข้าในก่อนนะขนมจีนใช้เสิร์ฟตักมาแล้วก็เข้าในก่อนได้เลยนะครับ อ่า สมาชิกท่านอื่นนะฮะขนมปังเอาไปวางข้างหน้าได้เลยนะฮะขนมปังวางได้เลย รบกวนด้วยนะขนมปังวางได้เลยนะลูก คนละชิ้นครับคนละชิ้นนี่หนึ่งถ้วยขนมปังหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับนะไล่ข้างหลังมาก่อนเลย รอก่อนนะฮะรอก่อนนะครับรอก่อน ให้ครบนะฮะให้ครบก่อนนะฮะอีกชามนะครับอีกชาม น้ำยารอสักครู่นะฮะน้ำยารอสักครู่นะครับผมกำลังตักอยู่นะครับ ดูไว้นะฮะ ดูให้ครบก่อนนะครับดูให้ครบก่อน ผมยังครับครบยัง อ่า ขนมหวานเชิญเลยครับขนมหวานเชิญเลยขนมหวานเชิญเลยนะฮะขนมหวานเชิญเลยขนมปังครบยังครับ ขนมปังยังมีอยู่นะครับขนมปังยังมีอยู่ น้ำยาขนมจีนเชิญด้านในก่อนนะฮะเอาเข้าไว้ด้านในก่อนนะครับยังฮะตรงนี้ครบยังเลยดูดูด้วยนะครับ น้ำยาขนมจีนนะฮะ
ก้อนก้อนไม่เย็นก็เอาไปเพื่อนไว้ไปใส่ถ้วยเพื่อนไว้ น้ำน้ำน้ำ ตีตีกันไม่รู้นะไม่เกี่ยวนะ
ของหวานฝั่งนู้นยังไม่มีนะของหวานฝั่งนู้นยังไม่มีนะฮะแถวสองยังไม่มีเลยนะครับผม หยิบทำมาเลยฮะหยิบทำมาใส่หน่อยหยิบทำมาใส่ไก่หน่อยอ่าจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ อ่า เหมือนกันครับได้ทุกคนครับเหมือนกันเหมือนกันครับผมได้เหมือนกันทุกคนครับ
สร้างวินัย ห่างไกลยาเสพติด พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างวินัย ห่างไกลยาเสพติด พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างวินัย ห่างไกลยาเสพติด กินข้าวเคี้ยวทุกคำ เราจดจำกินเพื่อชาติ อย่ากินอย่างเป็นทาส เพื่อทุกอย่างของชาวนา จงกินเพื่อเป็นไทย กินด้วยใจที่รู้ค่า บรรพบุรุษสร้างสื่อมา ร่วมรักษาคุณความดี ขยายงานการสร้างสรรค์ มีสัมพันธ์ฉันน้องพี่ สมัครสมานสามัคคี คิดดีเพื่อชาติไทย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากหนักหนา สารชาวนาร่วมตาดำๆขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากิน ขอบคุณแผ่นดินที่มีให้เราอยู่ ขอบคุณคุณครูที่คอยสั่งสอน ขอขอบคุณพ่อครัวแม่ครัว และขอขอบคุณ MU เซเว่นคลับ โซนอีสาน โซนสมุทรปราการ โซนฝั่งธน โซนตะวันออก และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่นำอาหารมาให้เรารับประทาน ในมื้อนี้ สาธุ
ไม่ได้ครับบอกเราเหมารวมไปเลยว่าเป็น
คนขอบคุณครับก่อน
MU เซเว่นทั้งหมดแต่ว่าเป็นเรื่อง
กินให้หมดถ้าใครกินหมดอยากเติมอะไรให้ยกมือผมไม่อนุญาตให้เดินออกนอกโต๊ะเด็ดขาด
อะไรอย่างนี้แล้วกันอันนี้มิวเซเว่นอีสาน แล้วก็มิวเซเว่นตะวันออก
นะ คือเราจะต้องพิจารณาอาหารนี้สามมื้อเราก็จะต้องพิจารณาอาหารทุกมื้อครับ
ก็มิว ก็มิวสาย คือเราจะเราจะบอกเหมารวมเพราะว่าเรา เพราะว่าเราจะบอกว่าไอ้นี่เผื่อไอ้นี่
อ่านะคะเดี๋ยวถ้าขนมจีนหรือว่าขนมหวานใครหมดนะคะ
ไม่ได้
แล้วก็ขนมปังนะคะเขาก็จะมีพี่ๆเขาจะมีเติมให้นะคะให้ทุกคนยกมือยกมือนะ
ทุกอย่างพร้อมกันหมดเลย
เดี๋ยวเขาจะบอกบอกพี่เขาว่าผมขอ
ใช้แล้วก็ของใช้ส่วนตัวใช้
ขนมจีนผมขอ
ในครัวเรือน
ขนมหวานนะคะ ผมขอขนมปังนะคะให้ยกมือบอกได้เลยนะคะผมขอส้มตำนะคะ
เข้ากล้องบ่อยนะน้อยอ่ะ กล้องอยู่ตรงไหนเดินไปตรงนั้นน่ะ
ให้ยกมือบอกแบบนี้นะคะ
ที่อยู่อะไรครับ อ่าเดี๋ยวประสานงานได้ เข้าโซนอีสานก่อนเดี๋ยวต้องการรายละเอียดอะไรเดี๋ยว
เป็นหนังสือขอบคุณใช่ไหมหรือว่าเป็นประกาศนียบัตร ตอบขอบคุณแล้วก็
หรือว่ามันเยอะไง สามพอค่ะสาม
อยู่เราแล้วครับนี่โป
เป็นขนมเทียนแก้วนะคะ
เจ๊ใจเย็น
อ่ะใครหมดแล้วยกมือนะคะไม่งั้นเราจะไม่เห็นนะครูก็ไม่เห็นเหมือนกันพี่ๆเขาก็ไม่เห็นว่าเราจะเอาของเพิ่มนะคะ หมดแล้วยกมือเลย เสายกจานมา ตาม ทุกคนยกมือนะคะขนมปังเขาก็มีให้อีกนะคะต้องยกมือนะไม่งั้นครูมองไม่เห็นนะ
กินให้อิ่มนะครับให้อิ่มเลย เรา แจนบอย เรา เราก็ลืม
เพื่อให้เราทั้งหมด ร้อยสิบตัวแล้วก็ผมจะกินให้
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มัน
มาด้วยเนี่ยตายมาด้วยเออมาดิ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 
หนึ่งสองสาม
มองมองไปนะ
ครับขอขอบคุณนะครับอาจารย์
ฟิล์มหมดเหรอโอ้ยฟิล์มหมด
ให้เด็กส่งของด้วย
ไม่สามนาทีเลย พอไหมพอไหมกว้างพอไหม ครับ โอเคสวยงาม love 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 ด้วยครับ love love ด้วยครับ อ่า love love ด้วยครับ ครับผม
ในนามศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตเด็กก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ หวังว่า จะกลับมาเยือนพวกเราอีก เหมือนว่าพวกเรายังไม่ได้ถูกทอดทิ้งจากสังคมภายนอก นะครับ ทำตัวให้น่ารักเดี๋ยวพ่อกับแม่เขาก็จะกลับมาเยี่ยมเราอีกอาตบมือขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณนะครับและแม่ทุกผู้ทุกคน แล้วก็ ขอให้แม่ ทุกผู้ทุกคนขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอบคุณครับ โอกาสหน้าก็เชิญมาใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกเมื่อทุกเวลาและทุกชั่วโมงครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวัน